สวัสดีฤดูใบไม้ร่วงค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนค่ะ ที่เห็นสีเหลืองๆอันนั้นต้นเมเปิลค่ะ ต้นเมเปิลแล้วทีนี้พอฤดูใบไม้ผลิเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าต้นเดียวกันนี่แหละที่เขาเรียกดอกกุมฝรั่ง ดอกกุมฝรั่งที่ว่าเอาไปดองกันนะคะ มันก็เป็นต้นเมเปิลนี่เองค่ะ ใบเขาเหลืองแล้วค่ะ อันนู้นจะเป็นต้นเบิร์ชค่ะ วันนี้ถามว่าเรามาทำอะไรกันเราสองตายายมาค่ะ ตึกที่เห็นอยู่นี้ค่ะ สีแดงอยู่ขวามือของเรานะคะ ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าศาลากลางบ้านเนาะค่ะเนาะ ศาลากลางบ้านหรือว่าหอประชุมนั่นเองค่ะ เวลามีงานมีการก็มาจัดงานกันที่นี่นะคะ แต่เรามาทำอะไร ไปดูใกล้ๆค่ะ คุณตากำลังเติมน้ำมันเครื่องตัดหญ้าค่ะ เครื่องตัดหญ้าสะพายนี่แล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นของหลวงของในหมู่บ้าน เขามาประชุมคุณตาก็เลยรับอาสาที่ว่าจะมาตัดให้เขาเนาะค่ะเนาะ ใช้เป็นไหมเนาะป้าป่าเอ้ย คุณตาก็เทสดูก่อนว่าใช้งานยังไง ตาบอกว่าเครื่องไม่ติดเอาเก็บไว้ให้เขาคืนแล้วเครื่องไม่ติด ไปกลับบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศที่บ้านต่อค่ะ มาต่อกันที่บ้านค่ะเมื่อกี้ เครื่องไม่ทำงาน เลยพากันมาขุดมันแล้ว <laughs> คุณตาปวดเอว บอกว่าโอ้เจ็บเอว ดูบักจบบักจอบคุณตาสิมันเป็นคาดค่ะพี่น้องจ๋า มันของเราไม่เยอะค่ะคุณตาปลูกไม่เยอะค่ะปีนี้ กินไปด้วย ตอนแรกกะว่าจะไม่กู้ไปเก็บนะคะเนาะอันนี้จะไปเก็บไว้ห้องใต้ดินค่ะ เราจะต้องกู้ไปเก็บในห้องใต้ดินไม่ให้เขางอกหน่อเขาไม่เห็นแสงตะวันเขาก็ ไม่นิ่มแล้วก็ไม่งอกหน่อเนาะค่ะ เอาไปไว้ในห้องใต้ดินเย็นๆแต่ทีนี้ รู้สึกจะ3 อาทิตย์แล้วมั้งคุณตาตัดต้นเขาออกต้นเขาเป็น เพี้ยมันลงนะคะพวกเพี้ยพวกอะไรนั่นแหละค่ะเนาะ ถ้ามันลงแล้วมันจะเป็นหัวเป็นจุดดำๆนะคะที่หัวของเขาก็จะเป็นจุดดำๆแกก็ตัดต้นของเขาออก เราก็กินไปเรื่อยๆมันก็เกือบหมด
Katso
พี่กาเซออน
Riihi
เห็นไหมคะมันเป็นเขียวๆแล้วก็เหมือน ถ้าปล่อยไว้นานก็จะเขียวเพราะว่าคุณตาตัดนานเกิน ตอนแรกแกว่าจะไม่กู้ แกว่าจะขุดไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมด เหลืออีกแค่2ร่องเล็กๆเองค่ะ <laughs> ปวดเอว <laughs> บอกฉันช่วยไหมแกบอกไม่ให้ช่วยหรอกเดี๋ยวฉันขาดทุนแกบอก แกกลัวไปขวดเอาหัวมันแก บอกว่าฉันจะช่วยแก <laughs> เดี๋ยวกงกรูสิแกบอกว่าเดี๋ยวขาดทุนเดี๋ยวเสียหาย
Oho!
เฟี้ยงหัวมันมาโดนยาย ต้องหลบมาทางนี้จ้ะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนอีกเมื่อกี้หัวมันกลมๆแม่ ถ้าโดนก็เจ็บนะดีที่โดนแขนเสื้อ แอบส่องบ้านเพื่อนบ้านอันนี้บ้านเพื่อนบ้านค่ะ
Voi että, mistä sua perun?
ทุกปีรถเข็นน่ะเต็มรถเข็นเลยเด็กพี่น้องจ๋าแต่ทีนี้แกบอกว่าไม่ต้องปลูกเยอะหรอกเวลากลับไปไทยน่ะบางทีไปไทย3 เดือนกลับมามันนิ่มหมดค่ะงอกหน่อด้วย เรากินไม่หมดแล้วก็ไปไทยอย่างกันนี่นะคะ กลับมามันนิ่ม พี่น้องที่เข้ามาใหม่ก็อาจจะยังไม่ได้ชมเนาะค่ะบางคนบางท่านอาจจะยังไม่ได้ชมเพราะว่าเห็นไหมคะพวกแตงพวกถั่วของ yaison นะคะ แม่คะนิ้งลง แม่คะนิ้งลงพวกเราต้องได้รื้อแปลงผักเราทิ้งหมดเลยแตงกำลังดก ถั่วก็กำลังเป็นฝักเต็มไปเลย พี่ๆน้องๆบางท่านก็อาจจะได้ชมถ้าพี่ๆน้องๆยังไม่ได้ชมก็เข้าไปดูเด้อค่ะ แม่คะนิ้งลง2 วันเรียบร้อยเลยค่ะ แกจะคัดออกว่าหัวเล็กหัวใหญ่เอาไว้ คนละถังเพราะว่าเวลาไปต้มมันจะได้สุกพร้อมกันเนาะค่ะเนาะถ้าหัวเล็กหัวใหญ่บางทีลูกเล็กมันจะนิ่มกว่าอ้าวเรียกมันเป็นลูกอีกไปแล้วพี่น้องเอ้ยยายก็หลงสาวแล้ว ยายบอกว่าจะช่วยก็ไม่ให้ช่วยแกบอกว่าหุยละตาหุยละตาแกบอกพักสักนิดนึงเต้าโกสักนิดนึงพักนิดนึงก่อน แกปวดหลังแกปวดเอวแกพี่น้อง นี่แหละค่ะพวกเราก็อยู่กันแบบนี้เด้อพี่ๆน้องๆชีวิตของคนชนบทอยู่ที่นี่เราจะอยู่กันอย่างกันนี้นะคะบ้านเราก็เรียกว่าปลูกเผือกปลูกมันกินเองเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ปลูกเหมือนกันค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะก็ไม่แตกต่างกับบ้านเราเท่าไรเด้ออยู่เหมือนกันเลยอยู่เหมือนกับบ้านเราเหมือนกันเลยค่ะพี่ๆน้องๆเสียดายอย่างเดียวที่ว่ามันมีหนาวถ้าไม่มีความหนาวจัดแบบนี้เด้ออุ้ยเลิศสแมนแตนเลยพี่น้องเอ้ยเลิศสแมนแตนก็คือว่ามัน ยังไงล่ะมันหากินง่าย yaison ว่า yaison อยู่ที่นี่น่ะ yaison หากินง่ายพี่ๆน้องๆบ้านเราก็หากินง่ายเหมือนกันเด้ออยู่ชนบทนะคะแต่ที่นี่สำหรับ yaison ได้มาอยู่จุดนี้ yaison ว่า yaison หากินง่าย เพราะว่าทำไมถึงบอกว่าหากินง่ายไปตกเบ็ดตกปลาว่าแต่หย่อนเบ็ดลงไม่ว่าหน้าไหนฤดูไหนค่ะพี่น้องจ๋าก็ได้กินปลาปลาจะหาง่ายอยู่ที่นี่น่ะแม่น้ำมันจะหลายกว่า ดินเด้อค่ะผืนน้ำหลายกว่าผืนดินอย่างกันนี้แหละค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเดี๋ยวเดินออกไปตรงนี้ใกล้ๆนี่ก็เป็นแม่น้ำแล้วค่ะหาปลาได้ง่าย ถึงฤดูนี้ก็เป็นฤดูเก็บเห็ดค่ะเราก็เก็บเห็ดกันค่ะ yaison ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ yaison เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ผักสลัดยังเหลือให้กินอยู่ค่ะ ผักสลัด แต่ดอกบานชื่นของเราเนี่ยค่ะ หมดเลย ใบไม้ก็เริ่มเหลือง ค่ะ yaison ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคนเข้ามาชม yaison กับคุณตาจนจบคลิป กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มีมาให้สำหรับ yaison กับคุณตาเสมอมา กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ